สวัสดีครับวิลลี่เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาคุยนะฮะเรื่องของเงิน stimulus รอบ2นะครับ เรามีเปอร์เซ็นต์ยังมีหวังกันอยู่ไหมนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเงิน FEMA นะครับผมตอนนี้มี 42 รัฐที่อนุมัติไปแล้วนะครับ บางรัฐก็ได้อาทิตย์นี้เลย บางรัฐก็ได้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมซึ่งผมก็จะอัปเดตลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถเช็คได้เรียลไทม์ตลอดเวลาเลยนะครับผม รัฐที่ ได้เงินช่วยเหลือ FEMA นะครับ เพิ่มอีก 100 นะครับ ก็จะมีแค่ 4 รัฐเท่านั้น ก็มีรัฐเคนตักกี้นะฮะ มอนทานา เวอร์มอนต์ แล้วก็เวสต์เวอร์จิเนียครับผม 4 รัฐนะครับ ที่ได้เพิ่มอีกคนละ 100 นะครับ ก็จะเป็น300 บวกกับอีก 100 นะฮะ ก็จะได้เยอะกว่าคนอื่นเขานะครับผมก็ ดีใจด้วยนะครับผมก็ ทางรัฐเพิ่มให้อีก 100 นะครับ อย่างรัฐผมที่อยู่ PA ก็ไม่ได้เพิ่มนะครับผมก็ได้ยื่นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเวลา state เขาพร้อมที่จะให้เงินช่วยเหลือนะครับ ซึ่งมีจำนวนจำกัดนะครับผมคือหมดแล้วหมดเลย เขาจะส่ง เมลมาให้เรานะครับว่าให้เข้าไปสมัคร เงิน FEMA นะครับ เราต้องรีบไปสมัครนะครับผม เพราะว่าถ้ามันหมดแล้วหรือ รัฐของคุณตกงานกันเยอะเนี่ยฮะมันก็จะทำให้เราหมดสิทธิ์นะฮะ มีเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้นะครับผม ของผมเขาส่งมาวัน ประมาณวันศุกร์นะฮะอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เปิดตอนเช้า8โมงเช้านะครับ ในเว็บไซต์ผมก็เข้าไป เขาก็ถามไม่กี่คำถามเองครับ ก็เป็นเว็บไซต์ของLabor Department ที่เราเคยเคลมเงิน Unemployed ประจำนั่นเองนะครับ แต่ของ PA ไม่ทราบว่าจะเหมือนรัฐอื่นหรือเปล่านะเขาจะมี การสมัครแยกต่างหากนะครับ จากเงินช่วยเหลือ unemployed ของเรานะครับผมก็อยากจะย้ำเงิน ช่วยเหลือ unemployed สักนิดนึงนะครับ ใครที่ถูกเรียกกลับไปทำงานนะครับ ก็อย่าปฏิเสธนะครับ เพราะว่าถ้าคุณปฏิเสธการกลับไปทำงาน ก็จะทำให้นายจ้างของคุณ report นะครับไปที่ Labor Department สุดท้ายก็จะทำให้คุณ สูญเสีย benefit ตัวนี้ไปนะครับ บวกกับเงินช่วยเหลือ booster ซึ่งไม่แน่นะครับในอนาคต หรือเร็วๆนี้นะครับ กฎหมายใหม่เขาออกมานะฮะเงิน booster หลังจากเงิน FEMA หมดนะฮะก็จะอาจจะมีเงิน booster 400 ช่วยเหลือจนสิ้นปีนะครับ อันนี้ยังไม่แน่นะครับ แต่เรายังมีหวังนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆถูกเรียกกลับไปทำงานนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะ ได้ชั่วโมงน้อยนะฮะเราก็เคลม partial ได้นะฮะแต่ต้องไม่ต่ำกว่า100นะครับเพราะคุณสมบัติของการรับเงิน booster นะฮะต้องมีการเคลมที่ไม่ต่ำกว่า100แล้วก็ตกงานในช่วงโควิดนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับ เราจะเสียสิทธิ์นะครับถ้าปฏิเสธการกลับไปทำงานนะครับผมก็รู้อยู่นะครับว่าการกลับไปทำงานเราอาจจะกลัวมันอาจจะเสี่ยง และอีกเหตุผลหนึ่งการกลับไปทำงานมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับผมอย่างที่ทำงานผมกลับไปทำเมื่อที่ผ่านมานะครับก็ทำวิดีโอแยกเป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆสามารถเข้าไปชมดูได้นะครับเป็นที่ทำงานที่โรงแรมที่ผมเคยทำนะครับกลับไปก็ คนน้อยลงนะครับผม อะไรที่เราเคยเห็นที่มันยุ่งวุ่นวายกลายเป็นเงียบสงัด แต่เงียบในที่นี้ก็คือลูกค้าไม่ค่อยมีนะครับแต่ก็ยังพอมีอยู่คือเขาเปิดเพื่อที่จะให้ business มัน run แต่จริงๆแล้ว ผมก็คิดว่า เขาอาจจะได้ไม่เยอะเหมือนอย่างที่เขาเคยได้อย่างเงี้ยฮะแล้วรายได้เราก็น้อยลงชั่วโมงทำงานเราก็ลดน้อยลงด้วยนะครับผม ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับก็จะเป็น full season ไงครับเพราะฉะนั้นก็กลัวว่าคน จะป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดาแล้วก็พอไปกลับไปทำงาน เวลาเราไปทำงานเขาก็สแกนหน้าผากเราเช็คอุณหภูมิอะไรแบบนี้กลัวว่ามันจะ ปนเปกันไม่รู้ว่าใครเป็นไข้หวัดไม่รู้ว่าใครเป็นโควิด ก็จะกลายเป็นเหมารวมแบบนี้อาจจะวุ่นวายหรือบางที business ที่เคยเปิดอยู่ก็อาจจะกลับมาปิดอีกรอบนึงนะฮะเหมือนกับรัฐหลายๆรัฐตอนนี้นะครับซึ่งมี การติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับจากการเผลอเลอของการชุมนุมการปาร์ตี้นะฮะจาก holiday ที่ผ่านมาแล้วก็อย่างเซาท์ดาโคตาก็ เมื่อเดือนที่แล้วก็มีแก๊ง chopper อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เห็นเลยนะครับถ้ามีการชุมนุมกันก็เกิดการติดเชื้อขึ้นมาทันทีนะครับอันนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผมอย่างผมต้องนั่งรถไฟไปทำงานบางทีก็ พยายามนะครับก็ปิดจมูกนั่งห่างๆอะไรแบบนี้แต่บางที เราก็จัดว่าเสี่ยงนะครับถ้าเลือกให้ไปทำ ถ้าเลือกที่จะไม่ไปทำผมก็ไม่อยากไปทำงาน ก็จะอยู่บ้านดีกว่านะฮะเพราะว่าไม่ได้ขี้เกียจนะฮะก็ปลอดภัยเราเลือกความปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะครับบิลที่ Mitch McConnell introduce ไปวันนี้นะครับก็จะมี โฟกัสที่ healthcare issue นะครับผมแล้วเงินช่วยเหลือ unemployment benefit นะครับผมซึ่งเขาอาจจะช่วยเหลือ 400 ต่อ week เพราะว่าเงิน FEMA ก็จะหมดไปอีกไม่กี่อาทิตย์นี้เองนะครับเร็วๆนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องผ่านบิลตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมี PPP loan นะครับ PPP loan ที่มีงบประมาณคล้ายๆกับ Skinny Bill นะครับผม ผมจำได้ว่าตอนอาทิตย์ที่แล้วพวกเขาจะ propose bill ตัวใหม่นะครับซึ่งคล้ายๆกับ Skinny Bill ที่เขามีอยู่แล้วก็ บิลตัวเก่าที่เขาใช้งบประมาณ 1.3 trillion ที่ตกลงกับแนนซี่นะฮะ ที่ทางแนนซี่ 2.4 trillion นะครับผมก็ยังไม่สรุปว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ liability นะฮะ ซึ่งจะ protect การถูก sue นะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาบริษัทบางบริษัทก็อยากจะเปิดก็ไม่กล้าเปิดนะครับผม เพราะว่า อย่างที่ทำงานผมเขาก็เปิดแต่ใช้คนน้อยนั่นเองนะครับ เขาก็ไม่อยากจะรับคนมาเยอะ เพราะว่าเขายังไม่มี liability protection นะครับผม บางที่ก็จะใช้หัวหน้าทำงาน ลูกจ้างที่เป็นลูกน้องก็ยังไม่กล้าเรียกกลับนะครับ เพราะก็ไม่อยากให้คน จำนวนเยอะๆอยู่ใน building นะฮะ ซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดอะไรขึ้น liability protection ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นความเสี่ยงให้กับบริษัทนั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่ทำงานผมนะฮะ กลับไปทำงานวันแรก เขาก็ห้ามหลายอย่างนะครับ อย่างห้องน้ำห้ามใช้ที่เป่ามือ อาหารห้ามกินนะครับผม เขาไม่มีให้กินแล้ว เพราะว่าปกติที่โรงแรมผมจะมีอาหารหนึ่งมื้อก็ไม่มีให้แล้วนะครับ เพราะว่า ต้องนำเข้ามากินเองนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราติดเชื้อเป็นอะไรเราก็จะ sue บริษัทได้นั่นเองนะครับผม เขาก็เลยตัดตรงนี้ไปนะครับ ก็เสียดายนะครับ บางทีทำงานอยู่ก็หิวเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ต้องเตรียมตัวซื้อ snack มาด้วยนะครับผม แต่ที่ทำงานผมทำไม่นานนะครับทำแค่วันละ 6 ชั่วโมงเองครับผม ก็แป๊บๆก็เสร็จละ ส่วนเงิน stimuluscheck นะครับ เรายังไม่สิ้นหวังนะครับ ก็โดนัลด์ทรัมป์ก็ดูเหมือนว่าจะเอาเงิน ที่เหลือจาก CARES Act ตัวเก่านะฮะมาช่วยเหลือเป็นเงินรอบ 2,200 นะครับผม แล้วก็ทีแรกเงิน 1,200 บอกว่าจะรวมกับ 1.3 trillion ที่เขาจะดีลกับแนนซี่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ยังไงนะครับผม เพราะว่า เรามาดูว่าวันพฤหัสนี้นะครับ ประมาณวันพฤหัสที่มิสมาคอนโนจะมาโหวตบิลตัวที่เขาโพสต์วันนี้นะฮะ ที่สำคัญสำคัญนะครับผม ว่าจะช่วยเหลือเรื่อง unemployment เพราะตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่เขารอไม่ได้แล้วนะฮะเขาก็จะโพสต์ไปนะฮะ มาโหวตกันวันพฤหัสนี้นะครับ ตามที่เขาประมาณการไว้นะครับผม แล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะมีเงิน stimuluscheck เกิดขึ้นไหมนะครับผม เพราะว่าเขาอาจจะมีบิลอีกตัวหนึ่งมา ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้แนนซี่ก็ให้สัมภาษณ์ก็ตอนนี้ทุกคนก็โฟกัสที่แนนซี่นะครับผม เพราะว่า ถ้าเขาตกลงตั้งแต่แรกมันผ่าน ตั้งแต่แรกมันก็คงไม่มามีปัญหาสะดุดกันจนถึงทุกวันนี้นะครับผม แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราก็ยังมีหวังครับ เพราะว่าประธานาธิบดีก็ตอนนี้กำลังจะเอา budget เงินที่เหลือจากตัวเก่า มานะฮะแล้วก็จะมาแจกจ่ายเป็นเงินรอบ2ซึ่งตอนนี้เรายังสรุปไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับมาดูว่าวันพฤหัสนี้เขาโหวตบิลตัวใหม่มานะฮะผ่านไหมแล้วก็มีอะไรรวมอยู่ในนั้นมั่งนะครับผม วันนี้วิลลี่ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับประสบความสำเร็จในการกลับไปทำงานแล้วมีงานทำนะครับก็ดูแลรักษาตัวเองนะครับผมก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ